สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาประกอบเข้าตัวดอกมะลินะคะ เราเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วนะคะ เราจะใช้ปืนกาวในการติดตัวดอกมะลินะคะ เราใช้ปืนกาวยิงไปในกลีบเลี้ยงของเรานะคะ แล้วเราก็ใช้กลีบที่เราได้พับเอาไว้มาติดนะคะ ตัวนี้เป็นดอกใหญ่นะคะ เราจะติดสามชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นแรกเราจะใช้เป็นตัวเจ็ดกลีบนะคะ ชั้นที่สองเราใช้เป็นห้ากลีบ ส่วนชั้นที่สามนะคะ เราจะใช้เป็นสามกลีบ เรามาประกอบให้ดูสามดอกด้วยกันนะคะสามขนาด เรามาดูขนาดที่สองนะคะ กลีบชั้นล่างนะคะ เราจะใช้เป็นหกกลีบนะคะ ชั้นบนเราจะใช้เป็นห้ากลีบนะคะ ตัวนี้เป็นดอกขนาดกลาง เรามาดูดอกขนาดเล็กนะคะ เราจะใช้กลีบสามกลีบด้วยกันนะคะ เพื่อจะทำให้เป็นดอกตูมนะคะ หรือท่านใดจะใช้เป็นสี่กลีบก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวดอกมะลิที่สวยงามซ้อนกันแบบดอกบานดอกตูมนะคะ ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ